ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว คาริม เบนเซม่า เวอร์ชันนี้ หนึ่งร้อย ว่ะ นะครับผม เวอร์ชันนี้ หนึ่งร้อย ว่ะ ของจริง นะบอกเลยว่าของจริง หนึ่งร้อย นะฮะ เวอร์ชันอื่นเนี่ย เต็มที่นะ เก้าเก้า เก้าเก้า เก้าแปด ประมาณนั้น แต่เวอร์ชันนี้ หนึ่งร้อย ก็เป็นการส่งท้ายที่ค่อนข้างดีนะครับผม มาด้วยค่าพลังที่ หนึ่งร้อย เลยนะฮะ เบนเซม่า อารมณ์คล้ายๆเลวานสมัยก่อนที่แบบ ไอเชี่ยมันก็เก้าเก้า เก้าเก้า ไม่ถึงร้อยสักที พอมาปีนี้เรียบร้อย ร้อย คล้ายๆกันนะ แต่เบนเซม่าคืออำลาแล้ว ไปละนะฮะ ไปเอเชียแล้วนะครับผม โอเคนะ สไตล์ก็จะเป็นเอ่อพวกพักบอลนะ พักบอลสนับสนุนเพื่อนให้เพื่อนได้ยิงนะฮะ ที่ไม่ใช่พวกที่แบบเน้นยิงเป็นหลักนะฮะ แต่ก็มาสไตล์นี้นะฮะ สไตล์นี้ สไตล์นี้ ถามว่าเล่นยากไหม ส่วนตัวไม่ค่อยได้เล่นเบนเซม่าเพราะเท่าไหร่ว่าส่วนตัวเนี่ยชอบเน้นความเร็วนะ แต่เบนเซม่ามันไม่ได้เร็วไง พวกเบน พวกลีวานเนี้ยผมไม่ค่อยไม่ค่อยจะชอบใช้นะฮะ โอเค แต่ว่าใช้หนึ่งร้อยเอาหน่อยละกันนะฮะ มา stat นะ เกมรุก เก้าสิบ โอ้โห เปิดมาก็ เก้าสิบ เลยนะ ball control แปดเก้า เลี้ยงบอล แปดสาม แล้วบอลกับตัว แปด แปดเจ็ด ส่งสั้น แปดสอง กองหน้าแล้วเนี่ย ส่งสั้นดีขนาดนี้นะ ก็ไม่แปลกเพราะว่ามันเป็นสไตล์ที่พักบอลแล้วก็จะเอาข้าง เอาข้างให้เพื่อนได้ยิงนะ หรือไม่ก็ทำชิ่งอะไรเงี้ยได้สบาย จบสกอร์ เก้าสิบ ลูกโหม่ง แปดห้า ความโค้ง เจ็ดหก นะ speed เจ็ดห้า speed ต้น เจ็ดห้า นี่คือไม่ได้เด่นเรื่องความเร็วอยู่แล้วนะพลังการยิง แปด แปดสี่ กระโดด เจ็ดห้า แข็งแกร่ง เจ็ดแปด balance เจ็ดสี่ แล้วก็สเต stamina เจ็ดสาม นะเด่นๆก็คือเรื่องยิงนะ หาช่องดียิงคมนะเบนเซม่า โอเค skill สับขาหลอก cut and turn มีโหม่ง ยิงลูกฮุก ยิงท่ายาก ตอกส้น ยิงโดยไม่ต้องจับบอล แทงบอลทะลุช่องเห็นไหม มันจะมี skill จ่ายด้วยนะ จุดโทษแล้วก็กัปตันนะสำหรับเบนเซม่านะ โอเค จับลงสนามนะครับผมไปฮะ โอเคผมมา
Well, a very good evening to you wherever you are.
เกม แรกสำหรับเบนเซ ม่า
I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening.
จะดีหรือเปล่า จะคมจะยิงโหด นะหรือเปล่าเพราะส่วนตัวก็
A night that is
ไม่ได้ชอบใช้สักเท่าไหร่
absolutely ideal for a game of football.
ถึงจะเป็นแฟน
The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights,
มาดริดก็เถอะ นะครับ ผมมา เบนเซม่าแต่ก็หนึ่งร้อยนะ
traffic and transport round here,
หนึ่งร้อยนี่คืออึ้งเหมือนกันตอนแรกคือ
not the kindest,
มึงจะอะไร
but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
ขนาดนั้นวะ นะคือปิดสวยอะเอา ง่ายๆคือ
There is a sense of theatre
โหต้อง ตั้งค่าอีกแล้วนะครับผมไอดีนี้
and the decibel level is
ไล่บอลไปก่อนแล้วกัน กดไล่บอลปุ่มนี้นะ มา
So what a stage for the...
เจอปุ่มไล่บอลแล้ว แยกมาได้ฮะ ให้พี่เบน ก่อน
And here's Benzema.
แล้วก็แทงมาให้แรด
Over to the left.
ฟอร์ดมาแล้ว
Lovely bit of skill.
มาแล้ว เบนซีมาไม่ถึงโอ้โดนเตะอัด
Placed in low. It's
จุกเลยครับผมเบนซีมาฮะ เปิดไปเลยละกัน
Benzema.
แม่นๆ โอ้โหลูกนี้บอลตกใส่อกนะแต่ก็เอาบอลไม่อยู่นะเบนซีมาครับผม
Played out to the left flank. Now it's Benzema.
คืน ไปแล้วลูกนี้
Passes coming off in quick succession here.
แต่ความเร็วมันไม่ได้เยอะนะ นะ
They really needed it.
เบนเหมือนเดิม ฝากเพื่อนเหมือนเดิม เรดฟอร์ดแทงแม่ยังไปไม่ได้ครับผม เบนเซม่าฮะ
Valverde really needed to concentrate on protecting the ball.
คืนเพื่อน มาให้โรนัลดินโญ่ ดึงรอโอ้โหเหล็กจัดเลยว่ะ
Then again, he was being very closely marshalled.
โอ้เหล็กมากลุยดิอาร์ตปั๊มมาได้ฮะปาดฝั่งนู้นเอาก่อนละกันนะครับผมมาที่ลุยดิอาร์ตฮะ
Dino able to step in there.
ฝั่งนี้มี คน
That was more than necessary.
ให้เบนเซม่า
Now it's Benzema.
ฝาก คืน แหมคืนไม่สวยคืนไม่สวยเรดฟอร์ดดักได้ฮะไปก่อน ไปก่อนจบเกมครึ่งแรกครับผม ก็
There's the end of the first half.
ยังทำอะไร กันได้ไม่เยอะ
So there you have it. A close fought half of football.
นะเบน เซม่าก็เป็นตัวพักบอลอีกตัวหนึ่งที่โอเคเลยนะ
Has had its moments, but ultimately produced just one goal.
คือจ่ายบอลอะจ่ายแม่นแต่ถ้าจะให้เป็นยิงเองเนี่ยมัน
Decent game up to now.
มันก็มันก็ไม่ใช่สายเลี้ยงอะนะมันเป็น สายพักบอล
Well, this team has found a real rhythm to their game.
จ่ายให้เพื่อน อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งหาช่อง
The players seem to have clicked well. There's good movement off the ball.
นะ ต้องต้องเล่นให้ถูก สไตล์
The passes are sticking. No one's afraid to have a go.
แต่สไตล์พวก นี้ผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะไม่ไม่ไม่
Leading a cagey game here.
ค่อยไม่ไม่ค่อยใช่ ทางอ่ะ
It's had its moments.
ไม่ใช่ทาง นะ
one nil could so easily have been different.
เบนเซม่าครับผม ตอกส้นคืน
Well, that doesn't need a second indication, even.
แทงลูก นี้ เหมือนจะหลุด เอาปั๊มมา ได้
Oh, he could be caught out here.
ไปดีไปดีแต่ไม่เร็วนะดูดิ
Real chance to break.
เนี่ยคือเอาบอลไม่ได้ก็จริงแต่มันไม่ได้เร็วนะเบนเซม่านะ เบนเซม่าลง ลงบอล
And that's been levered clear.
ลงมาบอลค่อนข้างต่ำเลยนะ
Well, it's
มาที่คาริมเบนเซม่ามา
Ronaldinho.
มาเอาข้าง
And now they can spring out of defence.
โดนแย่งง่ายเหมือนกัน นะมาที่ลุยดิอาร์ฮะไปเรดฟอร์ดสิฝั่งนี้เบนเซม่าฮะคืนไม่โดนไม่ถึง ว่ะ
Gets across to intercept that.
นะเล่นยากเหมือนกันนะเกมนี้เบนเซม่าฮะ มาให้โรนัลโญ่พลิกพลิกก็ยังไปไม่ได้อยู่ดี
It's Ronaldinho.
โอ้โหเกมตึงว่ะ
Mbappe.
นะได้บอลเยอะก็จริงแต่มันขึ้นข้างหน้าไม่ได้นะ
Poor pass that, sloppy. And it's Benzema.
อ่ะพลิกมาได้จ่ายให้ลุยดิอาร์ตอย่างนี
Now it's Diaz.
้ ดีดไซก้อยโอ้โหติดเซฟนะ เบน เซม่าโอ้โหแรงมาก
How many more chances? Referee looks at his watch
โอเคจบเกมแรกครับเกมนี้ก็
whistle.
ทำอะไรได้ไม่เยอะนะแต่ที่เด่นก็คือพักบอล
Terrific contest. It really might have tipped either way.
นะเป็นตัวพักบอลเป็นตัวจ่ายบอลออกข้างได้ค่อนข้างดี
The margins were tiny. Just a goal in it.
นะแต่จะให้ ถ้ายิงเองมันต้องรอที่แบบ
That was enough. Shirt taking in the accolades, having been named man of the match,
รอแบบ รอแบบเพื่อนส่ง มาให้อะไรอย่างถ้าจะเลี้ยงไปเองเนี่ยเลี้ยงยากอยู่
and deservedly so.
นะเบนเซม่าไม่ใช่สายเลี้ยง
Final thoughts, Jim?
นะมันเป็นตัวพักบอลนะครับผมตัวพัก
Yeah, clean sheets and hard grind will help you go places, and they have a resolve that'll envy many.
บอลตัว สนับสนุน เพื่อนเอาง่ายๆ นะในเกมนี้โอเค ได้ไปเท่าไหร่
That's it for tonight's match, so it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me
ได้ไปหก นะอยู่ระดับที่กลางๆ ไม่ถือว่าหวือหวามาก
and to wish you all
นะตามสไตล์เลยเอาง่ายๆคือตามสไตล์เป็นสไตล์ที่พักบอลสนับสนุนเพื่อนจ่ายบอลออกข้างนะฮะ
very evening.
แต่ถ้าเพื่อนส่งมาให้ยิงเนี่ยก็มีโอกาสได้ยิงคมๆเหมือนกัน แต่เกมนี้ยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับผมโอเค ประมาณนี้เกมแรกผ่านไปก็ถือว่าทำผลงานได้กลางๆ ถือว่าไม่ได้แย่ในเกมนี้แล้วก็ไม่ได้เด่นอยู่กลางๆอ่ะนะครับผมโอเคไปต่อเกมที่สองกันนะครับผมไปฮะโอเคผมมา
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
เกมที่ สองสำหรับเบนเซม่าเกมแรกเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีโอกาสสักเท่าไหร่มีแค่โอกาสพักบอลจ่ายบอลแค่นั้น
Conditions absolutely
โอกาสยิง
perfect for the beautiful game.
ไม่มี
Temperatures are kind as well.
นะแต่มาดูเกม นี้นะครับผม จะมีโอกาสได้ยิง
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
หรือเปล่านะสำหรับเบนเซ ม่า ก็คือถ้าได้ยิงก็คือคมอยู่แล้วไม่ต้องห่วง นะ มาที่เบนเซม่าฝั่งนี้
And already we're underway here.
อุ้ยเปิดไปให้ลุยดิอาร์ตโอเคเปิดสวย
Diaz,
ลุยดิอาร์ต
away.
ปาดกลับคืน นี่แหละรอจังหวะอย่างนี้แหละนะครับก็คือรอจังหวะคือส่งให้เพื่อนออกข้างแล้ว
The play goal
แล้วก็ตัวเองวิ่งขึ้นแล้วก็รอเพื่อนส่งคืนมาให้ ก็จะประมาณนี้แหละเบนเซม่านะครับผมแต่ก็ต้องหาโอกาสนั้นให้ได้ เยอะๆ
He's had it nicked away from him.
แค่นั้นเอง นะมาพลิกไปให้เฟรันตอเรสตอเรสตรงกลางมีโรนัลโญ่ไปครับผม
Oh, good spread. He's left his man.
ปักกลับมา มาให้เบน เบนเบนซ้ายซ้ายสั่งตายดีครับผม
He's in a great position.
โอ้โหเห็นไหม
Real statement of intent from the skipper.
ขอแค่ได้ยิง
He can talk the talk and walk the walk.
ขอแค่ได้กดยิง โอกาสเข้าก็เยอะแล้วนะครับผมเบนเซม่า
Fabulous.
นะเรื่องหาช่องเนี่ยดีอยู่ แล้วนะครับผมนะ
That looks like a preconceived plan.
มาเอาปั๊มมาได้
Win the ball and then unleash.
อย่างนี้วิ่งแล้วแต่มันไม่เร็วนะแนะนำแนะนำ ไม่ ไม่ไม่แนะนำให้เลี้ยงนะ
Well, that has certainly made things interesting.
แนะนำให้แบบพักบอลจ่ายบอลให้เพื่อนแล้วก็ค่อยวิ่งไปดีกว่า อย่างนั้นโอเคกว่า
Lovely ball into space.
นะ
So
มาที่บาลเบเด้ครับผมให้เบนเซม่าตอกส้นมาโรนัลโญ่คืนโอ้โหเกือบหลุดเหมือนกันลูก
it's Valverde. Can he get away here?
นี้
And looking at the referee with his white flag, Valverde might just win this.
ถ้าคืนถึงกันหลุดแน่บาลเบเด้ฮะให้ เบน อ้าวไม่ใช่เบนนี่หว่า เป็นโรนัลโญ่ครับผมแทงมาให้คานเชโลเบน
Diaz.
เซม่าอยู่ตรงกลาง
Spread neatly. He's shifting through the gears here.
ตรงกลาง คืนขวา เรียบร้อยไปดีเห็นไหมขอแค่ได้ยิง
Got the shot away! Goal!
นะสไตล์มันก็จะประมาณนี้ก็คือ
A quite incredible spell.
พักบอล จ่ายเพื่อนออกข้างเพื่อนวิ่งขึ้นแล้วก็
They are flying.
ส่งมาให้เบนเซม่าได้ยิง อันนี้คือ สไตล์แบบ
And that is about as cool as they come.
ที่เห็นได้ชัดอะนะ นั่นก็คือพักบอลให้เพื่อน
He picked his spot expertly.
แล้วก็ให้เพื่อนจ่ายมาให้ยิง ที่ ไม่ใช่ลูกชิ่งอะนะ
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things.
นะ ไม่ใช่ลูก ชิ่งไม่ใช่การเลี้ยงนะครับผม
Just put your foot through it, and
เป็นการจ่ายให้เพื่อนออก ข้างแล้วก็ให้เพื่อนส่งกลับมาให้ยิง
that was a good example. Great contact, and the keeper had very...
นะประมาณนั้นประมาณนั้นเบนเซ ม่าฮะ
So that's two now without reply.
ต่อกลับไป ติดนะมา ติรันโยฮะบาลเบเด้
This is threatening to become a really good game.
ให้เบนไม่ถึง นะเบนเซม่า ออกข้างแม่ไม่ได้ลูกนี้จะเปิดออกข้างซะหน่อยนะครับผมโอเค
That is going to be the final action of the first half.
จบเกมครึ่ง แรกยิงไปสอง เม็ดนะเท้าซ้ายหนึ่งเท้า
So a really good half of football,
ขวา หนึ่งเป็นการยิงที่แบบคล้ายๆกันก็คือ
three goals and just one separating them.
ก็คือกองหน้าปีกอะปีกจ่ายมาให้ยิง
It is quite a game, breathless and laced with excitement.
นะฮะแต่ก่อน จะยิงก็คือเป็นตัวพักบอล นะครับผมก็ตามสไตล์
Well, it's not anyone's game, as, as both sides have shown they have goals in them.
นะฮะไม่ใช่ พวกที่ เลี้ยง ไปยิงไม่ใช่พวกที่ ยังไงล่ะ
As for the next one,
อ่าใช้ความเร็วก็ลากกระชากเลี้ยงไปยิงนะครับผม
should arrive, and
ไม่ใช่พวกตัว
that may have a bigger bearing as to who emerges victorious.
ที่ใช้ skill แล้วก็ล็อกไปยิงไม่ใช่เป็นตัวที่พักบอลให้เพื่อน จ่ายเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนส่งกลับมาให้ยิงอีก
There it The score at half-time is two goals
ที นะโอเค นะมา
And the game has already resumed here.
เกมนี้ เริ่มถึงไหมเบนเบนถึงแต่จ่ายกลับมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มาที่เฟรันตอเรสนะ
Could move up a gear here.
ฝากเพื่อนก่อน
And it's Ronaldinho.
โอ้โหชนกันแล้วแทงมาได้ไปเลยครับผมเบนเซม่าอยู่ตรงกลางฮะเบนเซม่ารออยู่
Ferran Torres.
รออยู่อย่างมีหวังแต่จ่ายไปไม่ถึงอะ เออเฮ้อ
Enjoyed that. The execution was lacking.
รันโยฮะเบนเซ ม่า ฝาก ออกข้างก่อนนะครับผม ออกข้างก่อนแล้วก็เบนเซม่ารออยู่ตรงกลางฮะ
Sends it forward. Gets away from his opponents.
ดึงกลับมา ดึงกลับมา คืน ให้เบน เบนควายควายซ้ายไม่ใช่ควายแหมซ้ายกับขวารวมกันแล้ว
Great ball, and he's in here.
เป็นควายแล้วนะโอเค นะหาช่องดีนะหาช่องดียิงโคตรคมนะลูกโหม่งเหรอโหม่งก็ได้จริงนะแต่มันก็ไม่ได้ดีมากหรอกลูกโหม่งนะ ต่อเรสนะผมรันโยให้ต่อเรสทีเบนเซม่าตรงกลาง
To the right. Played back in. Ferran Torres.
เบนเซม่าเจอรูดิเกอร์ดับเครื่องชน
Well, it's gone out again, and
ลูกนี้ เบนเซม่าขึ้นโหม่งลูกนี้ได้ขึ้นนะแต่กดไม่ลงนะครับผมมาที่ลุยดิอาร์นะผมเบนเซม่าตรงกลางฮะ ผลักที่เบนเซม่าก่อนมีคนวิ่งแทงทะลุช่องลูกนี้หลุดเลย คือหลุดไปแล้วแต่
There's a real appetite from them to finally put this game to bed.
ก็ยังไม่ได้ อยู่ดีแต่แทงบอลทะลุ ช่องไม่สวยป่ะ
We have ourselves a real game here.
มาที่เบนเซม่าฮะ เบนเซม่ามีคนวิ่งอีกแล้วโอ้โหมาอีกแล้วฮะ
Now is whether they
มาอีกแล้วฮะ
the energy levels up and
ไม่ได้ยิงครับผม
get a winner.
โอ้โหแต่จ่ายทะลุช่องคือดีอะ
Oh, what a mistake!
นะมาที่ลุยดิอาร์นะผม หลุดมาแล้วมี
Can he get onto this?
เบนเซม่าอยู่ต รงกลางแต่จ่ายไม่ได้ลูกนี้
He's found a way through.
มาให้เบนเซม่า
Tries to get it clear.
พลิกพลิกเข้าขวาตายดีครับผมอย่างนี้
Done it!
พลิกเข้าขวาอย่างนี้ก็ตายดีครับผมโอ้
Well, we're sitting here wondering how or anyone was going to be able to step up and find a way to goal with the clock running down,
โหเอา ดี แฮ ตทริกไปแล้วนะ ครับผมในเกมนี้ อือหือสุดจริง
and the skipper obliges. It should cement victory in what has been
คือความคม ไม่คือไว้ใจ เลยว่ะ ยิงคมมาก
a pretty unpredictable affair.
นะฮะยิงโคตรคม
Just so calm under pressure, and he managed to fashion a fine finish.
เบนเซ ม่า แล้วก็น่าจะจบเลยแหละ อ่าหลุดไหม ไม่หลุด
Benzema demonstrated great strength there.
หรือยังไง ไม่เล่น ด้วย
He really had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away.
นะฮะ แต่คมจริงว่ะ นะคมจริง
And I think it's just top, top play.
หาช่องเนี่ยดีอยู่แล้วนะฮะแต่คมเนี่ยคมจริง
And with that, the hat-trick.
โอกาสยิงในเกมนี้ประมาณสี่ ครั้ง
So that's it. It is all over.
ประมาณสี่ครั้งที่เน้นๆ นะอีกครั้งหนึ่งเนี่
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
ย มันไป ติดบล็อกกองหลังก่อน แบบเฉลบเฉลบ ก็เลยไม่เข้าแต่สามครั้งที่เหลือคือ
Just one between them. Benzema, hat-trick scorer,
คมๆเลยทั้งเท้าซ้ายทั้งเท้า ขวา
massive game from him today.
นะ ถามว่าเล่นยากไหม ถ้าคนจับจุดไม่ได้เนี่ย
Thrilling, nail-biting, perhaps frustrating until the very end,
ถือว่าเล่นยากพอ สมควร นะแต่ถ้าเล่นตามที่ผมบอกก็
but we do have a winner.
คือ
Well, this looked like it had
กองกลางจ่ายให้เบนเซม่า ก่อน
written all over it, Peter, so credit where it's due.
และเบนเซ ม่าจ่ายให้จ่ายให้ปีก
They found a way to win it,
และปีกวิ่ง ขึ้นแล้วก็ปาดให้เบนเซม่าได้ยิงอย่างนั้นน่ะ
and they can take great satisfaction from uh,
เล่นง่าย นะเกมแรกเนี่ยพยายามที่จะแบบ
never losing that focus.
พยายามที่แบบเหมือนลูกชิ่งอ่ะลูกชิ่งแล้วก็ เลี้ยงขึ้นหน้าไปยิงเองอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแต่มันเล่นยาก
Thanks to Jim. Very good evening.
นะและครึ่งแรกไม่ค่อยได้บอลด้วยแต่เกมเกมเนี้ยเนี่ยก็ส่งให้เบนเซม่าก่อนแล้วก็ออกริมเส้นส่งไปริมเส้นให้เพื่อนเนี่ยริมเส้นเนี่ยลากขึ้นไปแล้วก็ปาดกลับมาให้ยิงนะฮะหรือยังไงก็ได้ที่ให้แบบริมเส้นปาดมาให้ยิงอ่ะยังไงก็ได้อะนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรีวิวคาริมเบนเซม่าตัวส่งท้ายหนึ่งร้อยบอกเลยว่าโคตรคมนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's